ไปกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube หรือทาง TikTok นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีผู้ติดตามรวมมากกว่า ห้าแสน คนแล้วครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆอีกนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับมีคำถามต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ทาง Facebook นะครับแล้ว inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับหรือทาง YouTube นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับเพราะผมเป็นคนตอบคำถามทาง inbox แล้วก็คอมเมนต์เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวน้ำ หมักหมูปิ้งก่อนครับเริ่มจากใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะครับ สองช้อนโต๊ะ ประมาณนะครับแล้วก็นมสดนะครับ สามช้อนโต๊ะนะครับตามด้วยกะทินะครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ผสม ให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็หมูที่เราเตรียมไว้นี้ประมาณหนึ่งกิโลนะครับใช้หมูบดที่ติดมันนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยซีอิ๊วดำนะครับ เพื่อเพิ่มสีสันนะครับประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับ ซอสหอยนางรมนะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะครับประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ นี่ก็คือผสมให้ทุกอย่างมันเข้ากันก่อนเพราะว่าเราจะได้ผสมง่ายนะครับ อพอ ทุกอย่างละลายดีนะครับก็เอามาใส่ใน หมูของเราเลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยแป้งมันนะครับ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับใส่แป้งเพื่อให้มัน เกาะกันได้ดีนะครับ พอผสมทุกอย่างจนเข้ากันแบบนี้นะครับดูให้มัน ออกเหนียวเหนียวหน่อยนะครับ นะ แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้นะครับ อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะครับนะหรือจะหมักข้ามวันก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับอ๋อลืมบอกว่าตัวไม้เนี่ยให้ นำมาแช่น้ำนะครับ แบบนี้ อ๋อผมเอานะไม้เนี่ยแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ เพื่อเวลา เสียบนะครับ มันจะได้ไม่ไหม้ นะ ใช้ไม้แบบไหนก็ได้ นะครับ แบบนี้ หรือแบบนี้ก็ได้นะ แช่น้ำไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ที่เราแช่น้ำเนี่ยเพราะว่าเวลาหมูอ่ะ โดนกับไม้ถ้าไม้มันแห้งมันจะดูดน้ำในเนื้อหมูเข้าไปนะครับ มันจะทำให้เนื้อหมูแห้งนะครับ ถ้าทำแบบเนี้ยเนื้อหมูก็จะไม่แห้งกระด้างนะครับ อ่านี่นะครับ หมูที่เราหมักได้ที่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเสียบไม้กันนะครับ ก็เอาหมูขึ้นมานะครับ ตักมาใส่มือนะครับ แล้วก็ นวดนวดปั้นๆนิดนึงนะครับ ก็เอาไม้เสียบเข้าไปนะครับ ก็กดกดแบนให้มัน แบนๆนะครับ ต้องกดให้แน่นนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว ตัวหมูเวลาปิ้งมันจะหลุดออกมานะครับ แล้วก็ให้ความบางมันพอดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาย่างเนี่ยมันจะไม่สุกนะครับ ถ้ามันหนาเกินไปเนาะ ก็มาวางเรียงแบบนี้นะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับก็ หลังจากที่เราทำเสร็จนะครับแบบนี้เราก็จะมา ย่างกันเลยนะครับเวลาลงเตาเราก็ประคองเขานิดนึง หลังจากย่างไปสักพักเราก็มากลับด้านนะครับ ก็ เวลากลับก็อาจจะใช้หาอะไรมาช่วยนิดนึงนะครับเห็นไหม พอมันสุกแล้วมันก็จะแบบ เกาะตัวกันดีนะครับ แล้วก็กลับได้ง่ายเนาะ จากนั้นก็ ให้เอาตัว น้ำกะทินะครับ ผสมกับ นมข้นจืดนะครับ อย่างละครึ่งๆเนาะ แล้วก็ ทาทาเขาสักหน่อยเพื่อความ นุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำนะครับ ก็ทา หนึ่งรอบหรือสองรอบก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวก ก็ค่อยๆย่างไป นี่ก็คือต้อง ค่อยๆย่างนะครับ ไฟอ่อนๆเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่สุกนะครับ แล้วมันก็จะไหม้ อ่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ หมูปิ้งนะครับ เราชิมกันดูเนาะ อร่อยนุ่มมากหอมนะครับตัวรสชาติจะมีความหวานหวานนะครับเค็มๆนะ รสไม่จัดมากนะครับมีกลิ่นรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับนะอร่อยมากข้างในสุกดีเนาะหอมมากหอมนมหอมกะทินะครับหอมเครื่องที่เราใส่ลงไปเนาะใครชอบไม้เล็กไม้ใหญ่ก็เลือกขนาดเอาเนาะ ก็ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ